พลังงานสะสมในตัวเก็บประจุนะครับ เมื่อตัวเก็บประจุเนี่ยได้รับประจุไฟฟ้าเข้าไปที่ตัวของมันนะครับ ประจุไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีพลังงานสะสมอยู่ในตัวของเขานะครับ โดยเป็นความสัมพันธ์นะครับที่ขึ้นอยู่กับความต่างศักย์กับประจุที่ถูกรับเข้าไปนะครับ เป็นดังกราฟตัวนี้นะครับ เมื่อความต่างศักย์เพิ่มขึ้นนะครับ ประจุก็จะได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเวลารับเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีพลังงานสะสมที่อยู่ในตัวของเขานะครับ พลังงานส่วนนี้นะครับก็หาได้จากสูตร U เท่ากับหนึ่งส่วนสองเดลต้า V นะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ไปยังสูตรนี้ และไปยังสูตรนี้ตามลำดับนะครับ จากที่เรารู้เกี่ยวกับว่า C เท่ากับ Q ส่วน เดลต้า V นะครับ ถ้าเราเอาสูตรนี้นะครับมาแทนลงไปในนี้ก็จะเกิดสูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้ตามมานะครับ อย่างเช่นนะครับก็คือ U เท่ากับหนึ่งส่วนสอง Q เดลต้า V นะครับ ถ้าเราแปลง Q เป็น C เท่ากับเดลต้า V นะครับ เอามาแทนค่าในสมการนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น U เท่ากับหนึ่งส่วนสอง C เดลต้า V คูณเดลต้า V นะครับ ก็จะได้เป็น U เท่ากับหนึ่งส่วนสอง C แล้วก็เดลต้า V ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เป็นสูตรนี้ตามมานะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอาความสัมพันธ์อันนี้เข้าไปใส่สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้สูตรนี้ตามมาเช่นกันอย่างเช่นนะก็คือจาก U เท่ากับหนึ่งส่วนสอง Q delta V นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนความสัมพันธ์ของตัวนี้เป็น delta V เท่ากับ Q ส่วน C นะครับ แล้วก็เอาลงไปแทนในนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น U เท่ากับหนึ่งส่วนสอง Q ของ Q C นะครับ ก็จะได้เป็น U เท่ากับหนึ่งส่วนสอง Q กำลังสองส่วน C ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นพลังงานนะครับที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ เมื่อโจทย์สั่งให้เราหาก็หาความสัมพันธ์ลักษณะของตัวแปรทั้งสามตัวแปรนี้นะครับ U ก็จะเป็นพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุมีหน่วยเป็นจูลครับ